การนำเสนอภาพข่าวและกิจกรรมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ประจำเดือนมกราคม 2564
สนามของจังหวัดอุบลราชธานี
การปฏิบัติงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โดยนายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี คณะผู้บริหารตลอดจนบุคลากรสาธารณสุขทุกระดับ มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ การดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้สามารถควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคม การเร่งค้นหาผู้ป่วย สอบสวน และควบคุมโรคได้อย่างรวดเร็ว ทั้งนี้ได้มีการประชุมเตรียมความพร้อม การรับสถานการณ์การระบาดของโรค ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี การซ้อมแผนรับการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเตรียมความพร้อมให้ทุกหน่วยงานสามารถรับมือกับการระบาดของโรคในระลอกที่ 2 ได้ การจัดงานแถลงข่าวสื่อมวลชน ในประเด็นมาตรการการดำเนินงานป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี โดยนายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และการลงพื้นที่ติดตามการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขนาด 1,000 เตียง โดยนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 10 ในฐานะโฆษกสบค ณ ศูนย์การเรียนรู้บ้านยางน้อย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี การร่วมลงพื้นที่พร้อมแถลงสถานการณ์สดในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมหน่วยสอบสวนโรค Active Case Finding และเยี่ยมบ้านผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในพื้นที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และทีมสอบสวนโรคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้บุคลากรสาธารณสุข ทีมสื่อสารความเสี่ยงด้านสุขภาพ ออกประเมินและให้ความรู้ในการควบคุมป้องกันโรค โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในกลุ่มผู้ประกอบการโรงแรม แมนชั่น อพาร์ตเมนต์ ในจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อประเมินและให้คำแนะนำในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ได้ส่งบุคลากรทางด้านการแพทย์ จังหวัดอุบลราชธานีชุดที่ 1 ไปจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อช่วยทีมบุคลากรทางการแพทย์สู้ภัยโควิด -19 การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ โรงเรียนบ้านโนนสุข ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี การลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงาน พร้อมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานสาธารณสุขในสังกัด การซ้อมแผนรองรับการเกิดอัคคีภัยกรณีไฟไหม้อาคารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โดยหน่วยงานที่ร่วมฝึกซ้อมแผนประกอบด้วย เทศบาลนครอุบลราชธานี ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 13 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี ชุดปฏิบัติการฉุกเฉิน ALS จากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี มูลนิธิต่างๆ โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานมีความรู้และมีทักษะที่ถูกต้อง ที่สำคัญต้องมีความพร้อมเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินในการป้องกันและระงับอัคคีภัย การอพยพหนีไฟ การปฏิบัติตัวที่ถูกต้องเพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยสูงสุดแก่บุคลากรทุกคน ทั้งหมดนี้คือภาพข่าวและกิจกรรมของหน่วยงานสาธารณสุขในจังหวัดอุบลราชธานี และภาคีเครือข่ายที่ประสานการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และมุ่งหวังให้ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมของหน่วยงานสาธารณสุขได้ที่ เพจประชาสัมพันธ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลล้างมือแอลกอฮอล์ไม่นำมือมาสัมผัสใบหน้าหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสบริเวณที่สาธารณะ เว้นระยะห่างทางสังคม สแกนแอปพลิเคชันไทยชนะ หมอชนะ และฮักอุบล เพื่อร่วมควบคุมโรคโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานี และเพื่อความปลอดภัยของตนเอง บุคคลในครอบครัวและสังคม ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี